คำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ถ้าออกจากงานแล้วนะครับ ก็คือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ ยังใช้สิทธิ์มาตรา 33 ได้อยู่ไหมนะครับ แล้วใช้สิทธิ์ได้กี่เดือนนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ คนที่ถามมาอายุครบ 55 ปีเกษียณลาออกจากงานมีสิทธิ์ม33 ระหว่างที่รอสมัครม39 ระหว่างนี้ถ้าเจ็บป่วยยังมีสิทธิ์รักษาพยาบาลอยู่ไหมครับนะครับ ประเด็นน่าจะ สิทธิ์ม3 ลาออกเนี่ยสิทธิ์ม33 ก็จะหลุดไปด้วยนะครับ ถ้าเจ็บป่วยระหว่างรอสิทธิ์ม33 39เนี่ยจะเข้าสิทธิ์39เนี่ยนะครับ มีสิทธิ์รักษาไหมถ้าเจ็บป่วยในตอนนี้นะครับ แสดงว่าเพิ่งไม่นานนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ หรือทราบแล้วก็เรียนรู้กันไปนะครับ ก็คือม33เนี่ย เมื่อ เรา ออกจากงานนะครับ หรือลาออกหรือถูกเลิกจ้างนะครับ เราสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนในมาตราม33 แล้วเนี่ยนะครับ เรายังมีสิทธิ์ นะครับ สามารถใช้ประกันสังคม ในมาตรา 33 ต่อได้อีก 6 เดือน โดยมิต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ นะแต่ต้องไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับ ก็คือไม่คดโกงนายจ้างจนถูกไล่ออกนะครับ ไม่อย่างเงี้ย คุณก็ใช้สิทธิ์มาตรา 33 ได้เลยนะครับ ในข้อความที่ทางคอมเมนต์ถามมาเนี่ยน่าจะเพิ่งไม่นาน ก็คือน่าจะไม่เกิน 6 เดือน เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ ไปใช้สิทธิ์ โรงพยาบาลที่เรา ทำอยู่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถใช้สิทธิ์ต่อได้ 6 เดือนนะ ในระหว่างนี้ก็ขอ เงินทดแทนกรณีว่างงานไปซะนะครับ สามารถใช้สิทธิ์กรณีว่างงานได้เลยนะ โดยสิทธิ์ 4 กรณีที่ใช้ได้นะครับ สิทธิ์ยังคงอยู่ถึง 6 เดือนเนี่ยคือเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพและเสียชีวิตนะครับ4สิทธิ์นี้ ซึ่งเราต้องไปดูเงื่อนไขอีกด้วยว่าจะได้ 4 สิทธิ์นี้มันต้องส่งประกันสังคมมาไม่น้อยกว่าเท่าไหร่นะครับ อย่างตัวนี้ กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตรายเนี่ยนะครับ จะได้รับสิทธิ์ ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำงานได้แค่ 2 เดือน เพิ่งส่งประกันสังคมได้แค่ 2 เดือน พอหลุดออกมาแล้ว คุณจะใช้สิทธิ์เจ็บป่วยได้เลย ไม่ได้นะ มันต้องส่งมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ ตามเงื่อนไข หรือคลอดบุตรเนี่ยต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือน ก่อนวันคลอดบุตร นะครับ หรือทุพพลภาพเนี่ยนะครับส่งมาแล้วไม่น้อยกว่า3เดือนภายในระยะเวลา15เดือน หรือกรณีการเสียชีวิตต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า1เดือนภายในระยะเวลา6เดือน หรือสงเคราะห์บุตร ส่งมาแล้วไม่น้อยกว่า12เดือนภายในระยะเวลา36เดือนมันมีเงื่อนไขของการส่งเงินว่างงานอยู่ ไม่ใช่ส่งเงินว่างงานมันต้องมีเงื่อนไขของการส่ง เงินสมทบมาอยู่นะครับว่า สิทธิ์แต่ละสิทธิ์ต้องส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่ากี่เดือนถึงจะได้รับสิทธิ์นั้นอย่างกรณีว่างงานไม่ใช่ว่าคุณลาออกจากงานแล้ว คุณจะขอกรณีว่างงานได้ทุกกรณีนะครับ นะเพราะบางคนเพิ่งทำงานได้ไม่ถึง3เดือนส่งประกันสังคมได้ไม่ถึง3เดือน พอออกจากงานแล้วจะขอกรณีว่างงานมันก็ไม่ได้เพราะว่า ต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า6เดือนภายในระยะเวลา15เดือนก่อนการว่างงาน นะ ถ้าไม่ได้ ถ้าสิทธิ์ไม่ตามนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่ออกจากงาน นะครับหรือ ออกจากงานหรือถูกเลิกจ้างนะครับหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง ยังสามารถในระหว่างนี้ยังสามารถที่จะใช้สิทธิ์ประกันสังคมได้อยู่6เดือน นะครับก่อนสิทธิ์ จะหมด ก่อนสิทธิ์จะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องกังวลในเรื่อง เวลาเราเจ็บป่วยในระหว่างที่เราว่างงานแล้วเราจะทำยังไงก็ไปรักษาได้เลยตามสิทธิ์ประกันสังคมนะครับสิทธิ์ยังต่อได้อยู่นะครับ สิทธิ์ยังมีอยู่6เดือนนะครับ ใช้ต่อได้เลยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับถ้าผมตอบได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปคอมเมนต์หรือถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็จะทำคลิปวิดีโอมาตอบคำถามนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปเลยนะครับคลิปไหนก็ได้ ผมจะไปตอบให้นะครับ